ลงค่อนข้างจะหนักทีเดียวนะครับ สัปดาห์นี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรกันต่อ คุณธิพานววัฒนทรัพย์จาก YLG Bullion and Future จะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับ คุณมนครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ
เชิญเลยฮะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะกรอบเรายังดูอยู่ที่ระดับ 1,550 เหรียญจนถึง 1,620 เหรียญค่ะซึ่งถ้าเป็นเงินบาทนะคะก็จะอยู่ในราคาระหว่าง 22,000 จนถึง 23,000 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการปรับตัวลงไปค่อนข้างมากนะคะแต่สุดท้ายเองก็สามารถมีแรงซื้อแล้วก็ยังดีดตัวขึ้นมาได้ตอนนี้เองก็ขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ 1,590 เหรียญนะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยพอถ้าใกล้ๆสักประมาณ 20,000 ใกล้ๆใกล้ๆแนว 23,000 แนะนำว่าอาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างนะคะก็แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรามองว่าราคาทองคำเองก็น่าจะยังไม่ย่อลงไปมากกว่านี้นะคะยังสามารถอยู่ในกรอบได้โดยที่สัปดาห์นี้เองนะคะที่ต้องตามเนี่ยก็จะมี2เรื่องด้วยกันนะคะก็คือเรื่องแรกเลยก็อาจจะต้องวันอังคารนี้นะคะก็จะเป็นวันนี้เองนะคะตอนประมาณ 4 ทุ่มก็จะมีการแถลงการของประธานเฟดนะคะซึ่งก็นักลงทุนเองก็จับตามองว่าจะมีการพูดถึงในเรื่องของมาตรการการเงิน QE หรือเปล่าว่าจะมีการแตะว่าจะต่อตัว QE ไหมหรือว่าจะหยุดซึ่งถ้าเกิดว่ายังเป็นนโยบายที่พูดออกมาเชิงบวกต่อ QE เรามองว่าน่าจะยังส่งผลบวกทำให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้นะคะส่วนอีกข่าวหนึ่งก็คือในเรื่องของการติดตามภาคการคลังของสหรัฐก็คือในเรื่องของการลดรายจ่ายอัตโนมัติที่มีการเลื่อนมาตั้งแต่ในช่วงประมาณต้นปีนะคะซึ่ง deadline เองก็จะต้องหาข้อสรุปให้ได้ก่อนวันที่ 1 มีนาคมซึ่งถ้ายังหาข้อสรุปไม่ได้ก็ยังจะเป็นผลบวกกับราคาทองคำสามารถทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้ต่อค่ะ
ครับแสดงว่ามองว่าในส่วนของ QE ทางเฟดถ้ามีการต่อมาตรการนี้ออกไปราคาทองก็น่าจะขยับขึ้นได้ต่อ
ใช่ค่ะมองว่าน่าจะเป็นผลบวกกับราคาทองคำเพราะในช่วงการประชุมใน
ครับ
2-3 ครั้งที่ผ่านมาประธานเฟดหลายๆรัฐเองก็เริ่มมีข้อถกเถียงนะคะว่าบางที่เองก็อยากจะให้สิ้นสุด QE บางที่เองก็อยากจะให้ต่อดังนั้นเนี่ย การแถลงการของประธานเฟดในคืนนี้เองน่าจะมีผลค่อนข้างมากนะคะเพราะว่า
ใช่ใช่
ก็จะได้ฟังความคิดเห็นของท่านประธานเฟดค่ะ
ใช่เพราะในทางกลับกันถ้าเกิดว่าประธานเฟดมีแนวโน้มที่จะไม่ต่อมาตรการ QE ออกไปราคาทองอาจจะมีการปรับฐานกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะน่าจะส่งผลลบกับราคาทองคำค่อนข้างมากทีเดียวค่ะแต่โดยรวมในสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะตัว
ครับต้องติดตามคืนนี้
SPDR ก็ยังมีการขายออกมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยขายออกมาถึงปริมาณ 60 ตันได้นะคะจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะขายออกมาค่อนข้างมากแต่โดยรวมเนี่ยก็ยังมีแรงซื้อล่าสุดเองธนาคารกลางรัสเซียเองก็มีการซื้อทองเพิ่มขึ้นทำให้ราคาสามารถปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ 1,590 เหรียญได้ค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นตลอดทั้งปีนี่ทาง YLG ยังมองแนวโน้ม กรอบระยะยาวของทองคำนี่เอาไว้อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะต่ำสุดสูงสุดที่ประเมินปรับหลังจากคาดการณ์ใหม่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะทั้งปีนะคะเรายังตั้งอยู่ที่ระดับ 1,550 เหรียญจนถึง 1,800 เหรียญค่ะก็ถ้าเป็นเงินบาทเองจะอยู่ที่ระดับประมาณ 22,000 นะคะจนถึงที่ระดับ 26,000 บาทต่อบาททองคำค่ะ
เอาละครับขอบคุณนะครับคุณมนครับนั่นเป็นภาพรวมของราคาทองคำแล้วก็ตลาดหุ้นนะครับมาดูความเคลื่อนไหวเศรษฐกิจประเด็นอื่นๆในบ้านเราสัปดาห์นี้แน่นอนว่านี่เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้ว